สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปหลังเบลอแบบนี้นะครับมันถ่ายได้เลยนะครับไม่ต้องมาแต่งทีหลังนะครับเราจะใช้แอปตัวนี้นะครับ Beauty Plus นะครับมันจะมีโหมดหลังเบลอมานะครับ เพื่อนๆเปิดเลยครับผมจะเปิดแอปมาแล้วก็ลองเล่นให้ดูนะจ๊ะ ปิด ad ไปเลยครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับเลือกไปที่กล้องถ่ายรูปนะครับตรงกลางนะครับกดเข้าไปครับ แล้วก็อ่าอันนี้เป็นกล้องนะครับเลือกไปที่ตรงนี้นะครับสตูดิโอนะฮะอันสุดท้ายตรงนี้นะครับเลือกเลยนะฮะปุ๊บ นี่ครับมันก็จะเป็นโหมดหลังเบลอนะเห็นไหมหลังเบลอนะครับอันนี้คือไม่ได้ปรับนะ หลังจะชัดนะครับเราก็ลองปรับตรงนี้นะครับ เห็นไหมผมปรับสุดเลยแล้วกันนะ หนึ่งจุดสี่ นะครับเห็นไหมหลังเบลอครับหลังเบลออ่ะเดี๋ยวลองจะถ่ายรูปให้ดูนะครับของผมเป็น iPhone นะครับมันสามารถเลือกเลนส์ได้ผมก็จะเอาเป็นเลนส์กว้างนะครับอ่ะแล้วก็มาสามารถเลือกใช้กับตรงนี้ได้นะครับ เป็นพวกฟิลเตอร์นะครับผมจะใช้ฟิลเตอร์เป็นสายรุ้งฮะผมชอบสายรุ้งนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ กดถ่ายได้เลยฮะแต่ว่าสายรุ้งอันนี้มันโดนหน้าเอาใหม่ มันโดนหน้าผม เอาหัวใจแล้วกันฮะ เฮ้ยหัวใจไม่ได้เพื่อนๆต้องสังเกตด้วยนะว่าถ้ามี ตัวมงกุฎนะครับมันใช้ไม่ได้เนาะเพื่อนๆต้องดูด้วยนะ อ่ะเดิมก็ได้ช่างมันโอเคนะครับผมลองถ่ายดู หนึ่งสองสาม เห็นไหมถ่ายแล้วครับทีนี้หน้ามันยังเหียกอยู่นะครับเพื่อนๆก็ไปแต่ง แต่งเลยครับแก้ไข ใช้อัตโนมัติเลยครับ ง่ายดีนะฮะเห็นไหมครับ เรียบร้อยครับเอานิดๆหน่อยๆพอแล้วก็กดถูกไปนะครับเรียบร้อยกดบันทึกแค่นี้เรียบร้อยนะฮะลองเล่นดูลองเล่นดูนะครับไม่ยากเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แล้วก็อยาก support กดได้ครับอยากเข้ากลุ่มมีลิงก์ให้ไปนะครับจุ๊บๆ